ศิลปาชีพ ไทยอุดม ข้าวกล้าธัญญาหาร เลี้ยงคนสักร้อยล้านก็เลี้ยงได้ ชาวนาอุทิศตนเลี้ยงคนไทย แต่มีใครสักคนเล่าเลี้ยงชาวนา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงตระหนักถึงความสำคัญของชาวไร่ชาวนาผู้ผลิตอาหาร ซึ่งนับเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดของมนุษย์ จึงทรงพระราชดำริที่จะจัดหาอาชีพเสริมให้แก่เกษตรกรเหล่านี้ เพื่อให้เกษตรกรมีกำลังใจที่จะทำนาทำไร่ต่อไป ไม่ต้องขายที่ดิน ไม่ต้องเป็นหนี้สิน และไม่ต้องทิ้งถิ่นไปทำมาหากินตามเมืองใหญ่ อันจะก่อให้เกิดปัญหาความแออัดของชุมชนในเมืองใหญ่ตามมาอีก สิ่งที่จะเป็นอาชีพเสริมนั้น จะต้องเป็นอาชีพที่ประกอบอยู่ที่บ้านได้ ในเวลาที่ว่างจากการทำไร่ทำนา หรือเมื่อดินฟ้าอากาศไม่อำนวยให้เพาะปลูก หรือแม้แต่ผู้ไม่มีดินจะเพาะปลูก ก็จะสามารถประกอบอาชีพเสริมนี้ได้ โดยทรัพยากรธรรมชาติ หรือวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นของตน และด้วยภูมิปัญญา ตลอดจนด้วยฝีมือของเขาเอง นี่คือที่มาของพระราชดำริในการนำศิลปหัตถกรรม มาเป็นอาชีพเสริมให้แก่ชาวไร่ชาวนาไทย หน่วยราชการในพระองค์ หายใจแล้วไปต่อ เร่งสูดลม หายใจแล้วไปต่อ อย่าหยุดรอความหลังถูกฝังจิต ที่พลั้งพลาดผ่านมาล้วนน่าคิด ไม่มีสิทธิ์แก้ไขให้เหมือนเดิม โลกยังหมุน บุญยังมี ดียังสร้าง และก้าวย่างอย่างระวังตั้งแต่เริ่ม ด้วยสติและปัญญามาต่อเติม แต่อย่าเพิ่มความกลัวให้ใจยอมแพ้ ระพีพันธ์ เพชรอนันต์กุล